สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฆาตกร เดอะเนิร์ส เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้ แต่ก่อนเคยเคยติดนะครับผมก็มีคนขอมา แต่ว่าก็มีคนที่ขอลินมาด้วยนะครับผม แต่ว่าผมก็ขอเอาไว้คลิปหน้าก่อนแล้วกัน วันนี้ผมจะมาเล่น เดอะเนิร์ส ซึ่ง เดอะเนิร์ส ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็ไม่ใช่ เดอะเนิร์ส ที่ blink ตีธรรมดานะผม ที่ผมจะมาเล่นก็คือ เดอะเนิร์ส สายเดินตีนั่นเอง ซึ่งหลักๆก็จะเป็น แอดออน นี้นะผม แอดออน นี้จะเป็นหลักๆเลยนะก็คือ แอดออน ลมหายใจขาดช่วงนะผม แอดออน นี้จะทำงานเมื่อเรา blink ตีผู้รอดชีวิตได้สำเร็จนะ จะทำให้เราเนี่ยปิดการ blink ก็คือเราจะ blink ไม่ได้นะผมแล้วก็จะเดินเป็น สี่จุดหก จะขอบอกไว้ก่อนว่า เดอะเนิร์ส นี่เป็นตัวที่เดินช้าที่สุดในเกมแล้วนะผม ก็คือถ้าถ้าไม่ blink ตีคือช้ามากๆเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม นี่เดี๋ยวผม เดอะเนิร์ส เดินอยู่แค่ สามจุดแปด เองนะ คือช้ากว่ากระต่ายเยอะมากนะผม <laughs> คือตัวนี้เอาไว้ blink อย่างเดียว ดูนะเดี๋ยวผมดูกระต่ายครับผมกระต่ายเดินอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับผมกระต่ายเดินที่ที่ สี่จุดสี่ นะ ซึ่งถ้าเราเอา แอดออน นี้ไปนะผมจะทำให้เราเนี่ยเดินเร็วขึ้นเป็น สี่จุดหก เลยนะ เท่ากับแบบพวก Trapper เลยนะครับผม เป็น เดอะเนิร์ส สายเดินตีก็ว่าได้นะครับผมเอ่อสำหรับ แอดออน อันนี้นะ โอเคเรามาดูกันที่ perk กันดีกว่าครับผม perk นี้ผมก็จัดมาตามสาย เดอะเนิร์ส เดินตีปกติ เดอะเนิร์ส คงไม่เล่นเซตนี้นะผมโอเค perk แรกอยู่เป็น perk ขาแมงมุมของไมเคิลนะผม perk นี้เป็นของไมเคิลนะเอ่อความสามารถอาจจะงงๆนิดนึง แต่ว่าก็หลักๆ คือจะทำให้เราเดินเร็วมากขึ้น เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีในเกมนะผมสำหรับ perk นี้ โอเค เราไปดูกัน perk ที่สองนะครับผม Save the Best หรือว่าเก็บของดีไว้ทีหลังนี่ก็เป็นของไมเคิลเหมือนกันนะผม perk นี้จะทำให้เราเช็ดเลือดเร็วมากขึ้นเดี๋ยวผมจะขอไปอธิบายในเกมอีกอีกทีนึงนะถ้าอธิบายตรงนี้อาจจะงงนิดนึงนะผมโอเคก็จะมีประมาณนี้เป็นของไมเคิลนะผมแล้วก็จะเป็น perk ที่ อ่ากันตายยากนะผมผู้ผู้ข้างความกลัวนะครับผมเมื่อเขา เอ่อแตะเครื่องปั่นไฟจะทำให้เขาติดสถานะตาบอดแล้วก็ติดสถานะหมดกำลังนะผมไม่สามารถ เอ่อใช้ตายยากได้นะทำให้เราเดินตีได้ง่ายมากขึ้นนะผม แล้วผมก็จะเอา perk เอ่อตะขอหายนะนะผมเป็นเสาขาวไปถ่วงเกมนิดหนึ่งนะก็ <laughs> อย่างนั้นก็มี perk ถ่วงเกมนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับเซต perk ที่ผมจัดไปเล่นในวันนี้ครับผมก็ทุกคนก็ลองจัดตามได้เดี๋ยวผมเอาโมริไปบีบคอเล่นดีกว่าเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะผมสำหรับ เดอะเนิร์ส สายเดินตีว่ามันจะโหดแค่ไหนไปเลยไป โอ้โหด่านนี้เซอร์เป็นคนเซตมานะผมด่านอาจจะใหญ่ไปสำหรับเรานิดนึงนะโอ้โห เดอะเนิร์ส เดินตีผมจะไหวไหมเนี่ย เดอะเนิร์ส นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วด้วยขอ blink หากันเลย โอเคตอนนี้คือเราต้องดูด้วยนะครับผมว่าใครคือเหยื่อเรา ก็คือขายแมงมุมเราก็คือเจคนั่นเองนะครับผมสังเกตได้ในรายชื่อนะ จะมีผลสำหรับสอง perk ที่เราเอามาก็คือ perk ขาแมงมุมกับ perk Save the Best นะ คือหลักๆเราเลยห้ามไปยุ่งกับ เออห้ามไปยุ่งกับขาแมงมุมนะ เดี๋ยวผมจะเก็บขาแมงมุมให้ดูนะผมสำหรับคนที่เก็บขาแมงมุมไม่เป็นใครทำอะไรระเบิด อุ้ยเฮ้ยใครอยู่นี่ <laughs> วิ่งมาเจอเฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอเคตอนนี้ถ้าเราตีนะผมถ้าเราตีแบบ ไม่ใช่ตีเหยื่อนะเราจะได้หนึ่งโทเค็นสังเสังเกตตรง perk Save the Best ได้นะผม เมื่อเราเก็บไปถึงเฮ้ยอะไรอะ <laughs> ได้สองแล้วนะตอนเนี้ยโอเค แขวนก่อนแล้วกัน ผมจะอธิบายไม่เสร็จเลยตอนนี้เราได้สองโทเค็นแล้วนะผมเมื่อเราเก็บไปถึงแปดโทเค็นนะโดยไม่ตีเหยื่อ เราจะเช็ดเลือดเร็วมากขึ้นทำให้เราเดินต่อได้ได้เร็วมากขึ้นนะตอนนี้คือผมต้องหาเหยื่อเก็บขาแมงมุมก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายขาแมงมุมอีกรอบหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะผมสำหรับ perk ที่ผมกำลังพยายามอธิบายแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เห็นคนปั่นตรงนี้ว่ะ เขาเนียนเหรอวะเฮ้ยทำอะไรระเบิด อยู่สี่แถวเหรอโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอ ใคร อ๋อเฟิง เฮ้ยอ๋อไม่ถึงอยู่ไหนวะ ไม่โดนเฉย <laughs> เขามุดเขามุดไงอ้าวผมบิงได้นะ โอเคเราบิงให้โดนนะ โอเคตอนนี้คือเราโดนปิดความสามารถในการบิงแล้วนะผมสังเกตได้เราไม่สามารถบิงได้ แต่เราจะได้ buff ในการวิ่งเร็วมากขึ้นดูดิ อันนี้ก็ถือว่าเร็วเร็วสำหรับ The Nurse มากแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูขาแมงมุมแล้วว่าเราจะเดินเร็วมากขึ้นแค่ไหนเฮ้ยอะไร <laughs> ผมยัดไปเลยไง ทำไมผมไล่เฟิงหมินแล้วผมไม่มีเพลงขึ้นวะ แล้วผมตีเมื่อกี้แล้วไม่มีเสียงร้องเลยนะ บั๊กอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคน่าจะถึงอุ้ยโอ้โหไม่ถึงเฉย อืมเสียเวลาเสียเวลาจัด <laughs> เสียเวลาจัด ตีเลยเนี่ยมันไม่มีเสียงร้องอ่ะ ตอนนี้ได้ Save the Best สี่แล้วนะนี่ไงผมเจอเจ๊กละ โอเคเมื่อเรามาหาเจ๊กแล้วผมทำให้เสียงเพลงขึ้นแล้วก็ถอยออกนะ จะทำให้เราเก็บขาแมงมุมได้ เพื่อนนี่ไงเฮ้ยเข้าตู้อ่ะตอนนี้เราได้หนึ่งขาแมงมุมแล้วนะผม อะไรวะเนี่ยโดนดึงหลังแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อย ได้ฟรีๆโอ้โหแล้วเขาปั่นเครื่องนั้นจนเสร็จเลยว่ะ โอเค คือเราต้องไปเก็บขาแมงมุมจากเจ๊กนะผมเจ๊กคือเหยื่อของเรา นี่ไงเห็นปะถ้าเสียงเพลงขึ้นแล้วก็ถอยออกนะผมเฮ้ยโดนไฟฉายปะเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นตอนนี้เราน่าจะได้สองโทเค็นแล้วเราต้องเดินออกห่างๆกว่านี้นะ โอเคตอนนี้เราได้สองแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บอีกสักอันนึงขอ cooldown ก่อนนะ รอ cooldown ก่อน เดี๋ยวโอเคนะแบบนี้น่าจะได้ครับผมแล้วก็ถอยออกนะ ให้เสียงเพลงขึ้นแล้วก็ถอยออกโอเคตอนนี้เราได้สามแล้วนะ แต่ว่าข้อเสียของขาแมงมุมคือถ้าเราตีไม่โดนอุ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> เนี่ยคือถ้าเราตีไม่โดนหรือว่าตีตีเล่นนะผมขาแมงมุมก็จะลดด้วยนะ เฮ้ยขอเก็บขาแมงมุมหน่อย โอเคครับผมมา ให้เพลงขึ้นแล้วก็ถอยออกนะผมผมกลับไปไล่คนเดิม ไม่อยากซ้ำนะผม เนี่ยเราได้ขาแมงมุมขั้นสามแล้ว เราจะเดินเร็วเราจะเดินเร็วไม่ใครฮิว โอเค มาขาแมงมุมขั้นสามนะบอกเลยแต่ว่าคนนี้เจ็บอยู่อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะ โอ้ยโอ้โหไม่ถึง โอ้โหไม่ถึงว่ะ แล้วก็ไล่ไปก่อน ต้องตีให้ได้ก่อนนะเราถึงจะบิงไม่ได้นะผม สายนี้ต้องเล่นดีๆหน่อยเฮ้ นี่ไงโดนไปก่อน โอเคโดนปิดการบิงแล้วตอนนี้ผมโอ้โห ขึ้นเสาไปก่อนใครมาส่องไฟเจ๊กหรอ ผมตีเจ๊กเลยนะเดี๋ยวผมตีเจ๊กให้ดูนะผมถ้าเราตีอ่ะสังเกต Save the Best นะ เนี่ยเห็นปะ Save the Best เราจะลดลงมากนะครับผมเอ่ออยู่ที่สีนะตอนนี้คือผมใช้สีเหลืองอยู่อาจจะลดลดเยอะหน่อย แต่ว่าเราได้ขาแมงมุมหนึ่งเอ้ย นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งทีเก็บใหม่แล้วกันเฮ้ยโห ว่าจะพังไม้เดินเลยเฉย มีคนปั่นไฟอยู่ข้างบนนะเนี่ยผมได้ยินเสียง ใครนั่งปั่นไฟชิลเลยนะรออ่ะโอ้โหเฟิง นี่ไงตีไปก่อน ไล่เก็บ Save the Best ใหม่นะผมบิงตามเลยเฮ้ยกระตุกอะไรเนี่ย โอ้โหกระตุกเฉย ไปไหน วิ่งเข้ามาเนี่ยอะไรผมว่านี่ไงยืนยืนรออยู่ตรงไม้ ถึงไหมวะ อุ้ยโหถึงเฉย โอ้ถึงได้ไงปิงผมปกตินะปิงผมปกติ โอ้โหแบบนี้โดนเซอร์ร้องหรือเปล่า ขึ้นเสาไปก่อน โอเคคนนี้ โอ้ผมไม่ได้ยินเสียงเอ่อร้องของเฟิงหมินเลยนะ อาจจะบั๊กแน่เลยผมว่า เดี๋ยวขอเช็คเครื่องข้างบนก่อนแล้วกันตอนนี้คือเราบิงไม่ได้นะเราต้องเดิน <laughs> เราไม่สามารถบิงได้ โอเค ผมว่าน่าจะบ้านเล็กอ่ะเฮ้ยมีคนมาดึงใครดึง มีคนมาดึงใครเอ่ย อยู่หลังต้นไม้ ได้ยิน อยู่ไหนนี่ไงโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมเราเก็บ Save the Best ไปก่อนแล้วกัน เดินตีไปเลย นี่ไงหมุนอ้อมๆหมุนอ้อมๆ โอเคแล้วก็บิงครับผมบิงตัดนี่ไง <laughs> เจอพลังบิงตัดไง คนนี้ยังยังไม่ตายเขาก็ฝืนเกินสองคนเนี้ยโห ฝืนวินาทีสุดท้าย Save the Best เจ็ดแล้วนะบอกเลย นี่โอ้โหเหยื่อขอเก็บข่าวแมงมุมหน่อยนี่ครับผมให้เสียงเพลงขึ้นแล้วก็ถอยออกนะ ได้หนึ่งขั้นรอก่อน โอเคเราได้หนึ่งขั้น ขอไปเก็บอีกหน่อยแล้วกัน คือไข่แมงมุมเก็บได้สูงสุดสามนะครับผม โอเคให้เสียงเพลงขึ้นเดี๋ยวเรารอ cooldown ก่อน โอเค cooldown หายแล้วก็ถอยครับผม ถอยเลยถอยเลยนี่ได้สองแล้ว ก็ขอเข้าไปเก็บอีกรอบ อยู่ไหนเพื่อนเอ้ยไปดึงแน่เลยวะ โอเคเขาเขาเขาวิ่งไปดึงนะ เราน่าจะได้ไข่แมงมุมอีกขั้นหนึ่งฟรีๆ เสียงเพลงขึ้นแล้วก็เราก็ถอยออกนะครับผมเราไม่ต้องไล่นะคือเหยื่อเราปล่อยเล่นไปเลย เนี่ยเก็บเหยื่อไว้ที่หลัง นี่ครับผมเราได้ไข่แมงมุมขั้นสามแล้ว คือตอนนี้ถ้าเรา บิงตีใครสักคนได้เราจะจะเดินเร็วมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเช็คข้างบนก่อน อาจจะมีคน ผมเห็นรอยเท้านะเมื่อกี้อยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอเคเจอหนึ่งคน โดดลงไปเหรอ น่าจะโดดลงไปเฮ้ยไปบ้านเล็กเฮ้ยทำไมเร็วยังวะ balance เหรอหรือว่าอะไร <laughs> หรือว่าคนละคน พอดีตัวนี้สองเลย สะบัดตีไปหนึ่งทีคนนี้ล้มเลยว่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะคนเนี้ย เฮ้ยคนนี้โมลีได้แล้วเนี่ย แต่ว่าแขวนกันแล้วกัน ผมยังสามารถโมลีได้อีกเยอะอยู่ โอเคตอนนี้ Save the Best ผมขั้นแปดแล้วนะผมผมจะเช็ดเลือดเร็วมากๆเลยนะ ไม่เจอเหยื่ออีกแล้ววะ ขอเก็บหน่อยเก็บขายของมุมนะผม ดูนะตอนนี้คือผมบิงไม่ได้ดูดิดูความเร็วที่ผมทำได้ <laughs> ดูดิ โคตรเร็วบอกเลยยากาโปมาดิแล้วผมก็ ตีไปเลยแล้วกัน <laughs> เนี่ยเช็ดเลือดเร็วจัดเฮ้ยคนนี้โมลีได้แล้ว คนนี้โมลีได้แล้วขอหน่อยแล้วกัน ขอบีบคอโชว์ครับผม เราจะบีบคอโชว์ท่านผู้ชมกัน พลิกมาแล้วก็บีบเลยครับผม คือผมไม่มี skin Platinum season เก่าๆอ่ะผมเสียดายไม่ได้ท่าโมลีใหม่เลย ไม่เป็นไรเราเอาแบบรูปหน้าไปก็สะใจละ โอเค คืนนี้มีคนฝืนหรือเปล่า ได้เยอะแล้วเนี่ย ไม่มีคนปั่นวะ ไม่มีคนปั่นไม่เป็นไรพังไปก่อน โอเค ผมว่าต้องอยู่แถวนี้แหละเขาไม่น่าไปไกลหรอกมั้งใช่ปะขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน ไม่มีคนปั่นไม่มีใครทำอะไรระเบิด ตามเสียงเลย ตามเสียงอ้าวสวัสดีเพื่อน ได้ขาแมงมุมฟรีนะเราถอยเลย โอเคได้ขั้นสามแล้วเราไปไล่คนข้างในดีกว่า คนนี้น่าจะปั่นไฟอยู่อ่ะ นี่ไงเสียงปั่นไฟจริงด้วย สวัสดีเพื่อน วิ่งมาตีอุ้ยโอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร อันนี้คือบอทหรือว่ายอมแพ้หรือว่าอะไร <laughs> อย่าเช็ดเลือดเร็วจัดๆเลยผมว่าเจก็น่าจะวิ่งไปเครื่องนั้นแน่เลย เดี๋ยวขอบิงไปดักก่อน โอเค ผมว่าน่าจะเครื่องนี้ใช่ปะ เครื่องนี้เหมือนจะโดนแตะนะ เฮ้ยเนี่ยผมเจอแล้วอยู่ข้างหลังแมสซี่เดี๋ยว นี่ไง สวัสดีเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้น่าจะจบเกมละ คือตอนนี้เหลือสี่เครื่องอะเซอร์คือ คือแบบ <laughs> แทบจะไม่ได้ปั่นอะ โอเคเราต้องเฮ้ยเราผมได้ขาแมงมุมว่ะ อุ้ยโอ้โหตีไม่โดนตีไม่โดนนี่ขาแมงมุมเอ่อหายแล้ว เพิ่มแมงมุมหาย ไปไหนเพื่อน อ่าบิงตัดเลยนะนี่โอ้โห บิงเฉียงไม่ได้อะบิงเฉียงทะลุไม่ได้ <laughs> ระยะไม่พอ โอเคแมททึบว่ะ นี่เราเข้าไม้เหรอ เราเข้าไม้ก็ยัดไปเลยยัดไปเลยมาเซเลเบสหายไม่เป็นไรคนนี้คนสุดท้ายแล้วนะ บิงก็พรมเปรี้ยเข้าให้โอเคครับผม จี จี เอาไปแขวนเลยเราอะ คนนี้โมลิได้นะขอโมลิหน่อย โมลิปิดเกม <laughs> นี่ โอเคครับผม จี จี เกมนี้สำหรับสายเดินตีผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าเอาเรื่องคือเซอร์ชอบหลอนว่าเราจะบิงอะแต่เราเดินตีเอาไง เขาก็จะสวนอยู่เรื่อยเลย โอเคครับผม จี จี เราไปต่อเกมที่สองเลยดีกว่าเกมนี้น่าจะยังไม่มันสะใจพอนะ แล้วด่านอย่างสว่างบอกเลย ด่านสว่างมาก คือด่านนี้แบบ <laughs> ผมเมาป่าข้าวโพด ขอไปเช็คบ้านเล็กก่อนแล้วกัน เพราะว่าบ้านเล็กน่าจะมี หรือเปล่ากำบิงให้สุดแล้วก็บิงไปครับผม มีจริงด้วยวะตอนนี้ลุงบินคือเหยื่อเรานะ ลุงบินคือเหยื่อเราเฮ้ยใคร <laughs> นั่งเนียนเกินวัยรุ่น โอ้โหตามเลยแล้วกัน ตามเลยครับผมเฮ้ยคนนี้มองหลังคนนี้มองหลัง อ่าแย่ละแบบนี้คือเขาลากผมเข้าป่าข้าวโพด โอเคยังตามอยู่ คนนี้เขามองหลังตลอดเลยว่ะทุกคน คนนี้เขามองหลังอาจจะบิงบิงยากนิดนึงขอลองบิงดักหน่อยดิ ไม่สวนเลยโอ้โห มาทางนี้อุ้ยโอ้โห เขาออกมาทางนี้ว่ะ นึกว่าเขาจะวิ่งมาฝั่งนี้เนาะ เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้ปะ เอ้าลุงโอเคเจอเหยื่อครับผม วิ่งให้เสียงเพลงขึ้นนะ ทำไมเสียงเพลงไม่ขึ้นปะ โอเคเสียงเพลงขึ้นแล้วก็ถอยครับผม ถอยเลยถอยเลยจังหวะนี้ เก็บข่าวแมงมุมหน่อยนะได้หนึ่ง step ได้หนึ่ง step ขอเก็บอีกรอบเดินตามเลยผมตีดีกว่าปะหมั่นไส้วะ <laughs> เอ้ยโยกเหรอเพื่อน โยกไปไหน โยกไปไหนตีเลยแล้วกันตีเลยแล้วกันแล้วก็ไปดูบ้านเล็กก่อนเลยก่อนผมปล่อยลุงไปก่อนนะ อย่างนั้นก็ตีเขาให้เขาไปฮิวก่อนโหขึ้นนี่ได้เยอะจัดเลยวะ อยู่เยอะแล้วเดี๋ยวแถวเนี้ย เดี๋ยวเราผมขอเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเอ้า ตีไปก่อนตีไปก่อนอยู่ดีๆก็โผล่มา ดีก็โผล่มาตอนนี้คือผมบิงไม่ได้นะ บิงไม่ได้ละ มาดิมา กระโดดเปล่า น่าจะกระโดดอุ้ยโอ้โห ไม่กระโดดอืมเขาฉีกยาวเลยจังแบบเนี้ย นึกว่าเขาจะกระโดดเข้ามาได้ผม เดาทางผิดไปนิดนึงแต่ตอนนี้คือเราเดิน สี่จุดหก อยู่นะ ขาแมงมุมแล้วก็ไม่ไม่มีละ โอ้โหแล้วเครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง ยัดไม้เลยอ้าว เรียบร้อยดิแบบเนี้ย โอเคคนนี้ขึ้นเสาคนแรก เสาขาว ระเบิดโอ้ระเบิดบ้านเล็กผมว่าต้องมีคนอยู่แถวเนี้ย เมื่อกี้เขาปั่นไฟตรงนี้เสร็จนะผม น่าจะไปไม่ไกลหรอกขอดูก่อน ฝั่งนี้ไม่มี ขอบิงไปฝั่งนู้นแล้วกัน มีหรือเปล่าฝั่งนี้ก็ไม่มีเอ้ยนี่ไงโอเคเจอละ นั่งเนียนเหรอเพื่อน เราเดาทางถูกโหมองหลังตลอดเลยว่ะ ผมว่าน่าจะสวนกระแสปะ อ้าวสวนจริงด้วยอุ้ยโอ้โหไม่โดน เมาปากข้าวโพด <laughs> เมาปากข้าวโพดมานี่มา โหเมาจัดตรงนี้ สวนเปล่าเอาสวนก็โดนนะเรียบร้อย โอเคตอนนี้เซราเบสสามนะครับผม ยังใช้เลือดไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ อุ้ยโหกดผิดอืมพับเลยปะโอเคพับ พับเลยพับเลยแล้วผมไม่พังไงผมบีบ ผมบีบโดนแล้วเนี่ยอ้าวเรียบร้อยนี่ไง <laughs> หมุนไงเจ็ดสิบสอง เสาขาว ระเบิดเครื่องนี้เอ้ยสวัสดีลุง สวัสดีลุงไม่กล้าตีอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเคถอย เขาไม่ได้วิ่งฉีกนะ เขาจะอยู่ข้างหลังกองฟางใช่ปะ ผมไม่เห็นเขาวิ่งฉีกนะ โอเคไปไหนวะ เอาลุงหาย เอา <laughs> ลุงหายเฉย เมื่อกี้ยังเห็นวิ่งอยู่นี่เลย โอ้โหจบละอยู่ไหนวะ <laughs> หาลุงไม่เจอ แล้วเครื่องอย่างไหลเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวขอบิงไปดูเครื่องนั้นก่อน เครื่องนี้ไม่มีคนปั่นนะ กลับเลยครับผมกลับเลย น่าจะมีคนมาดึงนี่ไงจริงด้วย โอเค น่าจะอยู่บ้านเล็กอะผมว่าเยอะเลยคิดสภาพ เมื่อกี้เอ้ยได้เยอะแล้วนะเครื่องอะ โหได้เยอะจัด เยอะจัดใครลุงบินใจเย็นเพื่อนขอพังก่อน เขาจะ <laughs> เขาจะมาปั่นแบบนี้ไม่ได้ผมต้องผมตีเขาไม่ได้อะกลัวเสีย Save the Best นะผม โอเคเก็บข่าวไอ้งูไปก่อน ถ้าผมตีเขาไม่ได้ผมต้องเสียเวลากับเขาอยู่เครื่องนี้แล้วล่ะ คือคนอื่นเขาก็จะปั่นเครื่องอื่นอะ ตีเลยแล้วกันดีกว่าปะ โอ้ไม่ได้วะ ผมตีเขาเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าเขาจะวิ่งปวดอยู่ตรงนี้นะผม คือเครื่องนี้ก็ <laughs> น่าจะเสร็จแน่ๆถ้าเขาวิ่งอยู่แถวเนี้ย บิงดัก เอ้ยโอ้โหรู้ทันมาคนนี้เขาแบบ step ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย step ไม่ธรรมดา มาแบบนี้ก็ทั้งวันนะเพื่อน <laughs> ทั้งวันเฮ้ยมีคนวิ่งมาสวัสดีเฟิง อุ้ยอ๋อตีฟางมาหนึ่งที มาบิง โอ้โหนึกว่าจะสวน แย่แล้ววะเดี๋ยวเราต้องใช้สมาธิอีกหน่อยนะ ตีเฟิงเออเช็ดเลือด เร็วขึ้นนิดนึงบิงตามเลย ไม่มองหลังเหรอมองหลังอยู่โอเค บิงสุดๆนี่ไงติดตูดไปเลยโอเครีบแขวนครับผม ผมไม่ทันเขาปะเฮ้ยอะไรเนี่ยค้างอุ้ยโอ้โห เดินไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อย่าหลุดเกมนะขอร้องโอเคมาละ ตกใจหมดนึกว่าจะหลุดเกมเฮ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย คือโอ้โหผมเป็นแบบนี้บ่อยมากนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหลุดเกมไม่รู้ว่าเป็นไรเฮ้ยเดินไปไม่ได้เหรอ นึกว่าทะลุได้โถ มีคนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย มีคนปั่นอยู่ตรงนี้นะผมได้เยอะจัดเลยตรงเนี้ย ขอเดินหากันอยู่ไหนวะใครเป็นคนปั่นอ่าสวัสดีเพื่อน เจอแล้วหนึ่งบิงตัดเลยนี่ไงบิงตัดเลยแล้วกัน บิงไม่ได้แล้วนะตอนนี้คือเราต้องเดินตี ขายแมงมุมก็ไม่มีแต่ว่าเดินเร็วอยู่ไม่เป็นไร อ่าไม่ทันแล้วเนี่ย ตีเลยเอ้ยโอ้โหตายยาก ตายยากคมๆไม่เป็นไรผมมี Save the Best ไงผมเดินต่อได้ <laughs> Save the Best for last เสาขาวข้างในระเบิด โอเคเครื่องนั้นเป็นไปอย่างที่คิดตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวแล้วคือสถานการณ์ผมแย่มากตอนนี้ <laughs> ยังฆ่าใครไม่ได้เลย ผมก็ไม่อยากซ้ำด้วยดิผมมันมันไม่ค่อยสนุกอะ โอเคเครื่องนี้เหมือนจะไม่มีคนแตะเดี๋ยวผมบิงไปดูเครื่องแมทเทพตรงนู้นเลยเลยแล้วกัน ไม่มีคนมาดึง คนมาดึงใครสวัสดีเฟิงเอาเฟิงเลย นี่ไงนี่ไงเฟิงนี่ไงเฟิง Save the Best นะ บอกเลยแต่ว่าเราไม่มีขาแมงมุมอ่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็โดดนะอุ้ยโอ้โห ไม่ถึงเหรอ กระโดดปะ โอ้เราไม่กระโดดด้วยฉีกยาวเอา <laughs> วิ่งไม่มองหลังก็เรียบร้อยนะ เครื่องไหนระเบิด นั่นไงเครื่องนู้นระเบิดจริงด้วย ต้องรีบไปดูด่วนนะครับผม เดินไปบิงไม่ได้ <laughs> โอ้โหเดินเนินสายเดินตีมันก็ยากพอสมควรแล้วเนี่ย โอ้โหเครื่องนี้ได้เยอะนะเนี่ย ประมาณสามสิบเปอร์วันนี้เพื่อน นี่ไง Save the Best ครับผมไล่ต่อเลย บิงมา บิงโอ้โหวิ่งทะลุไม่ได้ ระยะบิงไม่พอแล้วผมกำบิงไม่สุด เดินตีเลยแล้วกัน เดินตีเลยแล้วกันโอ้เขาวนได้ทั้งวันเลยนะแบบเนี้ย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน รอบนี้น่าจะโดนแล้วนะ แล้วผมก็ง้างอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนหลอกโอ้โหของขึ้นเลยนี่ <laughs> ของขึ้นของขึ้นเอาไปไหนวะ อยู่ไหนอะ อ๋อคามานี่โอเค มาเครื่องนี้เอ้ยเครื่องนี้ยังระเบิดอยู่แสดงว่าเครื่องนั้นไม่มีคนมาแตะนะผม ขอไปดูบ้านเล็กก่อนแล้วกันเมื่อกี้เขาดึงกันบ้านเล็กนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอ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 ใครมานั่งเนียนนี่ไงเหยื่อก็เหยื่อเถอะ <laughs> ไม่สนใจแล้วนะ ไม่ผมไม่สนใจแล้วนะคือเอาเอาหมดตอนเนี้ย เอาหมดไม่สนใคร น่าจะกระโดดหน้าต่างร้อยเปอร์เซ็นต์ มาฉี่แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเพื่อน ไม่น่าเข้าไม้ทันนะผม เราได้ก่อนนี่ไงโอเคเซเลเบสหายหมดเลยโอ้โห ตัวนี้เสาขาวตรงไหนระเบิดยังที่เดิมนะ ยังที่เดิมเราก็กลับไปเลยครับผม เราจะบิงได้ละอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว <laughs> โอเคมาบิงได้ละ บิงเลยแล้วมันขี้เกียจเดินละ โอเค เหมือนจะยังมีเอ้ยไม่มีคนมาแตะวะ โอเคเขาไปดึงกันได้ผม เขาไปดึงกันแต่ว่าเครื่องนี้ก็ลดเอ้ยเจอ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 ใครมันเนียน เฮ้ยโอ้โหบิงทะลุไม่ได้ บิงทะลุไม่ได้ <laughs> ระยะบิงไม่พอเฮ้ยเขาจะทำอะไรอะ balance เหรอ ไม่มีคนเอาคนนี้เลยแล้วกันเอาคนนี้เลยแล้วกัน บิงมานี่ไงสะบัดจอตีคมๆ โอ้คนอยู่ที่สองคนเลยวะแต่ว่าผมขอเดินตีคนนี้เลยกัน เซเลเบสเดินดักครับผมเดินดัก เฮ้ยทำอะไร <laughs> ทำอะไร ไม่เห็นผมแน่เลยทรงเนี้ย เสาไหนเอ้ยไม่ใช่เครื่องไหนระเบิด โอ้เปลี่ยนไปเครื่องนู้นแล้ว โอเคผมว่าเครื่องนั้นน่าจะได้เยอะนะน่าจะโดนลุมปั่นอะ ผมได้แล้วหนึ่งคนน่าจะเกมน่าจะสบายขึ้นอีกนิดนึงละ แต่ว่าเขาก็เหลือตั้งสี่คนเลยนะ อ้าววันนี้ลุง ตอนนี้ผมไม่สนแล้วนะ เฮ้ยตัวนี้ยังไม่พังไม้ ผมเอาเฟิงหมินแล้วกันผมเห็นเฟิงหมินอยู่ฝั่งขวา โอเคเฟิงหมินมาดี เฮ้ยอ๋อฟันต้นไม้ไปหนึ่งที <laughs> ฟันต้นไม้ไปหนึ่งที ผมไปเอาลุงดีกว่าน่าจะอยู่เครื่องอะ ปล่อยเฟิงหมินไปก่อน อย่าเนียนอุ้ยดึงหลังไม่ได้เมื่อกี้โอ้โหกดไม่ทัน กดไม่ทันผมไม่สนแล้วนะลุง ผมไม่สนแล้วนะผมไล่หมด โอเคโดดจริง โดดไปโดดกลับวะ เอ้า <laughs> โดดมาทำไม โดดมาทำไมก่อนโอเค ผมแขวนเลยลุงก็ลุงเถอะเออ แล้วก็รีบไปครับผมตัวนี้ไม่ใช่เสาขาวนะเราอาจจะไม่รู้ เครื่องนี้ก็เดี๋ยวขอกระทืบไปก่อนแล้วก็ไปดูเครื่องนั้นนะ โอเคเครื่องแม่เทพ รอให้ผมบิงได้ก่อน <laughs> ตอนนี้คือ recharge อยู่นะผม เราเป็นเดอะเนิร์สสายดนตรีเราต้องทำใจหน่อย มาโอเคบิงได้ละ บิงเลยครับผมผมว่าเครื่องนั้นน่าจะได้เยอะนะ มันน่าจะเป็นเนียอยู่ฝั่งนี้ผมคิดว่า แต่ว่าได้เยอะหรือเปล่าวะโอ้โหได้โคตรเยอะเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน อย่าฝืนอย่าฝืน <laughs> ไม่ไหวอย่าฝืนนี่ไงอย่าฝืน ไล่ต่อเลยแล้วกันโอเคมีคนไปดึงนะแสดงว่าตอนนี้ไม่มีคนรอปั่นไฟ เฟิงก็น่าจะฮิวลุงวินอยู่แน่นอนแน่นอนลิ้นพันหมดแล้ว เอาคนนี้เลยแล้วกัน โอเคอย่างน้อยเราก็ได้แขวนเสาขาวแล้วผม คนนี้โอเคก็จะเข้าไม้ตรงนี้อาจจะไม่รอดเท่าไหร่ อุ้ยโอ้โหถึงเฉย <laughs> โดนได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เสาขาวระเบิดเครื่องนี้แน่นอนโอเคครับผม เนียตายนะคือเราตัดกำลังตอนนี้เหลือแค่สองคน เกมก็ตอนนี้กลับมาเสมอแล้วผมคิดว่า คิดว่าจะเสมออะแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะปั่นเครื่องนี้ ขอเดินไปดูก่อนแล้วกันตอนนี้บิงไม่ได้ไง เฮ้ยนี่ไงมีคนปั่นเครื่องนี้ อยู่ไหนเอ่ย ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่อยู่แถวนี้ผมก็น่าจะต้องรีบกลับไปเครื่องเดิมอะ โอเคไม่อยู่นะผมจะรีบกลับเลยนะ โอเคบิงได้กลับเลยครับผมเพราะว่าเครื่องนั้นมันได้เยอะกว่ากว่าเครื่องนี้เยอะเลย ถ้าไปไม่ทันนี่อาจจะเสร็จนะ โอเคบิงมาเลย โอเค เฮ้ยผมเจอผมเจอคนผมเจอคน เหมือนจะเป็นเฟิงหมินนะ เหมือนจะเป็นเฟิงหมินวิ่งเข้าไปเป็นยังไงโอเค ขอไปดูเครื่องก่อนแล้วกัน โอเคไม่มีคนไม่ไม่มีคนมาแตะนะเราก็ปล่อยให้มันลดลงไปเรื่อยๆ ไปเอาเฟิงหมินดีกว่าเฟิงหมินเหมือนจะฉีกไปทางนี้ เฮ้ยเหมือนจะไม่ได้วิ่งต่อนะ อยู่แถวนี้แหละอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่ไงเจอละไม่เนียนเมื่อนไม่เนียน ไม่เนียนนะเรียบร้อยแล้วแบบนี้ ลงโลงก็เรียบร้อยเลย เราไปหาลุงกันก่อนดีกว่า ลุงไม่น่าจะจะอยู่ไกลอะผมคิดว่านะ อยู่ไหนเอ่ยลุงหาดานจัด เฮ้ยอยู่เครื่องนี้ปะเนี่ย อ้าวโห เอาจะฝืน <laughs> ฝืนก็โดนอยู่ดี โอเคครับผม จี จี แบบเนี้ย เรียบร้อยโอเคครับผมสำหรับเซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งก็เป็นสายคอนเทนต์ได้ <laughs> ผมว่าเซตนี้ก็ น่าเล่นพอสมควรนะสำหรับคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆสำหรับ The Nurse ก็สามารถลองมาเล่นดูได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้